สวัสดีทุกท่านครับ ด้วยความที่โครงการร่มแดนช้างเนี่ยมีพัฒนาการนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มช่วยช้างน้อยกันยานะครับ แล้วก็คุณหนูนาท่านก็ปรารถนาดีนะครับ ในการช่วยเหลือช้างเชือกอื่นๆแล้วเราก็อาสานะครับ ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์จริงๆว่าอาสาที่จะเลี้ยงให้ นะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็ มาถึงจุดหนึ่งที่ว่า ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาน้องนะครับ แม่ๆหลายๆท่านนะครับ ก็เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยรับผิดชอบช้าง ซึ่งเป็นโครงการ Lifetime Adoption นะครับ เป็น commitment ที่ยาวตลอดช่วงอายุขัยของช้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับช้าง มีกิจกรรม มีพัฒนาการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องที่เครียดหน่อยหรืออะไร เราก็ถือว่าเราต้องเล่าสู่กันฟังแล้วแบ่งปันนะครับ ในคลิปเนี้ยผมจะเล่า เรื่องของฐานทัพตกมันโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ ซึ่งตอนที่ฐานทัพมาเนี่ยไม่ถึง 10 วันนะครับ เราก็มีการตรวจตาในวันนั้นเองนั่นแหละที่เราสังเกตนะครับว่า ก่อนหน้านั้นนะฐานทัพเขามี ความสนใจครับที่จะเข้าหาช้างเพศเมีย เราก็เลยเปิดโอกาสให้เข้าใกล้น้องบินนะครับ ซึ่ง ชัดเจนเลยว่าฐานทัพเนี่ยถ้าตัดปัญหาเรื่องตาไปนะ เรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องความสมบูรณ์ เรื่องความ แข็งแรงเนี่ยเขาค่อนข้างถือว่าดีนะครับ ก็ต้องชมย้อนไปถึงควาญคนเลี้ยงของคน ทีมเก่านะครับ ที่ดูแลมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็น้องเขาทำได้ดีนะครับ ที่เลี้ยงแล้วก็พอช้างมาถึงมือเราก็แสดงความสมบูรณ์มากนะครับ ฐานทัพก็แสดงความสนใจแล้วก็พยายามที่จะขึ้น ผสมนะขึ้นทับ ซึ่งมิ้นก็โอเคนะมิ้นก็เป็นสาวแล้วนะครับ ก็ผมอัดวิดีโอไปมีอยู่ช็อตหนึ่งไม่ทราบว่าจะได้เห็นกันทุกคนหรือเปล่าก็น่าสงสารเหมือนกันคือเขาไม่สามารถที่จะ ประเมินสรีระร่างกายเพศเมียได้นะครับ แล้วก็มีปัญหาในการ ไม่รู้ว่าเพศเมียหันทิศไหนอะไรยังไงนะครับ บางช็อตเนี่ยพอพยายามขึ้นทับซึ่งไม่สำเร็จนะครับ ไม่สำเร็จก็ ลงมาปุ๊บหาตัวเมียไม่เจอ เพราะว่าตัวเมีย หมุนไปอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็คือแสดงความสมบูรณ์มีความสนใจเพศเมียนะครับถือว่าเป็นทรายที่ดีแล้วหลังจากนั้นถัดมาอีกวันหนึ่งก็คือ ไม่มีทรายบอกล่วงหน้าเลยปกติที่พัฒนาเนี่ยเราเลี้ยงช้างเพศผู้เยอะมีพ่อพันธุ์เป็น10แล้วเราผ่านการดูแลช้างตกมันมาตลอดเวลามีทุกปีครับแต่ว่าช้างที่เรามีอยู่เนี่ยคือด้วยความคุ้นเคยแล้วเราเลี้ยงมานานเราก็รู้ว่าโอเคก่อนตกมันจะมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้มีลักษณะของคอแข็งหรือว่าตาขวางหรือว่า ทวนลม <laughs> สั่งอะไรไปไม่ฟังฟังแต่ว่าไม่ทำนะครับแล้วก็อาจจะมีการดื้อนะครับแต่ของฐานทัพนี่ก็คือ ไม่มีอะไรเลยอยู่ๆเช้ามาก็คือ มันออกมาเลยแล้วไม่ใช่ออกแบบ นิดๆนะครับออกแบบไหลเกือบเข้าปากครับซึ่ง เป็นวันที่อาจารย์หมอจะมาตรวจซึ่งเราก็คิดว่าโอเคถอยไม่ได้ละยังไงก็ต้องเข้าซองตรวจให้ได้นะครับก็ควานนะครับซันนี่ก็เป็นคนดูแลนะครับเนี่ยยังบอกให้หยุดได้ถอยได้ดูแลได้สื่อสารกันได้นะครับแล้วก็ผ่านการตรวจในวันนั้นมาอย่างเรียบร้อยซึ่ง ก็ ถือว่าคุยกันรู้เรื่องนะครับนิ่งในซองตรวจเนี่ยเราก็ได้ตรวจ ต่อมนะครับอันนี้เป็นต่อมมันนะครับอยู่ที่ขมับ พูดง่ายๆคืออยู่ตรงกลางระหว่างหูกับดวงตานะครับถ้าสังเกตก็มีทุกเชือกนะครับเพศเมียก็มีแล้วเพศเมียก็ตกมันได้ด้วยเดี๋ยวเอาไว้ผมจะเอาเอกสาร เกี่ยวกับความรู้เรื่องการตกมันใส่เข้าไปเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ดูแลกันเป็นพิเศษนะครับที่ผ่านมาเราก็รีดปลั๊กนะครับที่มันอุดตันเพื่อที่จะให้มันระบายออกนะครับเราก็ พาเข้าหลักนะครับแล้วก็มัดแล้วก็ดูแลจาก ห่างๆนะครับ ในเหตุการณ์ตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตก็คือว่าช้างเนี่ยถูกจำกัดการเคลื่อนไหวนะครับไม่หมายความว่าไงหมายความว่า ทุกคนถ้าอยากเห็นช้างอิสระนะครับคำว่าอิสระเนี่ยมันไม่ได้ว่าอิสระแล้วก็แบบดีๆกันตลอดนะมันมีอิสระแบบว่าคอมเมนต์กันทำร้ายกันแล้วก็ภาวะของช้างตกมันเนี่ยถ้าเราอ้างอิงตามหลักวิชาการนะครับตามที่ มีงานวิจัยออกมาเนี่ย ก็ปรากฏว่า ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความดุนะครับของช้างเนี่ยจะเพิ่มขึ้น50เท่าก็คิดดูแล้วกันช้างปกติตัวใหญ่เพศผู้แข็งแรงนะครับแล้วก็เจอภาวะอากาศร้อนเนี่ยอารมณ์ก็ประมาณหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็คูณด้วย50เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะปล่อยให้ช้างอิสระตามที่ทุกคนจินตนาการนะครับอิสระมันได้แต่ว่าผลลัพธ์ของความอิสระในภาวะตกมันคือ1ไม่ใครก็ใครก็เจ็บตัวครับไม่ช้างตัวอื่นเจ็บตัวก็ตัวเขาเองเนี่ยแหละก็คือฐานทัพเองเนี่ยอาจจะเจ็บตัวได้หรือไม่ก็การที่เขามองไม่เห็นด้วยนะครับก็ทำให้ ตัวฐานทัพเนี่ยอยู่ในภาวะที่ว่าเสี่ยงเกินไปถ้าจะปล่อยให้อิสระนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการของการดูแลช้างตกมันทุกเชือกในประเทศไทยที่เป็นช้างบ้านนะครับก็จะมีการจำกัด นะครับจำกัดการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการมัดด้วยอุปกรณ์เพราะนี้พอเรามาคุยเรื่องการมัดด้วยอุปกรณ์นะครับเราจะ เข้ามาคุยกันเรื่องถึงอุปกรณ์ว่ามันมีอะไรบ้างหลักๆก็คือมี โซ่นะครับหรือว่าเชือกเหล็กที่เราจะต้อง มีระยะพอสมควรให้ช้าง มัดกับหลักที่มั่นคงแล้วก็ มัดอีกด้านหนึ่งกับขาช้างนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญที่เป็นใช้ กันเป็นกรณีพิเศษในกรณีของช้างตกมันแล้วก็ต้องมีการเพิ่มความมั่นคงแน่นหนาเป็น2เท่าหรือว่าเป็น3เท่าเลยก็คือการใช้ ปลอกขานะครับผมใช้คำว่าปลอกขาบ่อยหลายๆที่ก็จะเรียกคำว่าคาแจ๊ะหลายๆที่ก็เรียกคำว่า จะแคะ นะครับ จุดนี้ที่ผมอยากจะพูดแล้วก็ใช้คำศัพท์เพื่อเป็นการเปรียบเทียบเนี่ยก็คือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า hobble นะครับ hobble นะครับ hobble ก็คือเป็นอุปกรณ์ในการที่จะทำให้ขาคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าหรือคู่หลังของสัตว์เนี่ย มีการเคลื่อนไหวที่จำกัดนะครับก็คือช้าลงออกแรงได้น้อยลงแล้วก็มีสเต็ปหรือการก้าวที่สั้นลงนะครับ ดังนั้นนะครับปลอกขาหรือว่าคะแจ๊ะหรือว่า hobble เนี่ยครับอยากจะให้มองว่าเป็นอุปกรณ์นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทั่วไปในโลกนี้ที่มีการเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช้างที่ในประเทศเราหรือในเอเชียใช้หรือว่าม้านะครับอย่างในภาพเนี่ยก็เป็น hobble นะครับสำหรับม้าที่ทำจากเชือกนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการมีปลอกแล้วก็มีสายอยู่ตรงกลางมีห่วงนะครับบางที่เนี่ย ถ้าปัจจุบันเนี่ยในโลกตะวันตกเนี่ยเขาซื้อกันได้เลยนะครับมีผลิตเป็นยี่ห้อยี่ห้อเลยว่าจะใช้ของอะไรทำจากวัสดุอะไรนะครับก็ ให้เข้าใจนะครับว่าเป็นเรื่องที่เราใช้กับช้างในขณะเดียวกันโลกตะวันตกเขาก็ใช้กับม้าเช่นเดียวกันครับ อุปกรณ์บางอย่างมัน สำหรับสัตว์เล็กเนี่ยสามารถใช้ผ้าทอหรือไม่ก็เป็นพวก หนังเย็บนะครับในภาพนี้ ลักษณะการใช้นะครับดู ม้าก็มีอุปกรณ์เยอะนะครับแล้วก็ คนเลี้ยงอาจจะเรียกว่าคาวบอยเนาะก็ใส่อุปกรณ์มันก็ดูดีนะครับโลกก็ไม่ได้ตำหนิว่าอะไรเทียบเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเวลาเราใช้อุปกรณ์กับช้างก็ทุกคนก็จะมีความรู้สึกไปในทางลบนะครับโดยเฉพาะชาติตะวันตกที่มองการปฏิบัติต่อสัตว์หรือการเลี้ยงช้างของเอเชียเป็นไปในทางที่ทารุณกรรมซะนะครับก็เป็นเรื่องของ propaganda เป็นเรื่องของการตลาดที่จะต้อง สร้างภาพให้เป็นอย่างนั้นนะครับอย่างในโลกตะวันตกเนี่ยอุปกรณ์การมัดการยึดการโยงนะครับเขาใช้คำว่า restraint เนี่ยมีเป็นหลักสูตรของการเรียนการสอนเลยนะครับซึ่งเขาก็ ใช้นะครับอันนี้เป็นสุนัขประกวดนะครับก็ใช้กับขาหลังนะครับย้อนกลับไปเรื่องวัสดุนะครับสำหรับสัตว์เล็กอาจจะใช้ผ้าทอหรือใช้หนังในการทำนะครับส่วนของช้างเนี่ยไม่ไหวต้องเป็นอุปกรณ์ที่แข็งแรงพอเราก็เลยใช้โซ่นะครับใช้เชือกเหล็กเพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ และไม่ใช่แค่สัตว์อย่างเดียวนะครับสุภาพสตรีในยุคหนึ่งของประเทศอเมริกาก็ใส่ hobble ด้วยเพราะว่าในยุคนั้นน่ะเขามีความเชื่อว่า ผู้หญิงที่เดินสวยเนี่ยต้องเดินก้าวแคบๆก้าวสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ผู้หญิงในยุคหนึ่งของโลกตะวันตกนะครับเดิน แบบ จำกัดการก้าวเดินนะครับก็ อยากจะให้เข้าใจนะครับว่า ในสิ่งสิ่งหนึ่งมันก็เคยใช้นะครับแล้วมันปัจจุบันมันก็ยังถูกใช้อยู่ในโลกที่แตกต่างกันนะครับเราก็มีเหตุและมีผลของเรานะครับช้างป่าก็คือช้างป่าไม่ต้องทำอะไรช้างบ้านต้องดูแลต้องควบคุมต้องมีการบริหารจัดการให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยในภาวะต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการตกมันนะครับผมมีเรื่องที่ได้ยินแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมฟังทีไรก็รู้สึกว่าเสียใจนะครับเสียใจที่คนเล่าเขาเล่าออกมานะครับโดยที่ ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเลยก็คือเรื่องของ การใช้ปลอกขาหรือใช้ ฮอบเบิลเนี่ยที่ใช้กับช้างนะครับก็เล่ากันว่า คือเขาเล่ามานะครับผมเห็นในโซเชียลมีเดียว่าแบบไปช่วยช้างมานะครับเข้ามาที่ศูนย์บริบาลแล้วก็มาแกะ ปลอกขาออกนะครับช้างก็ ด้วยความที่ถูกมัดมานานก็ยังกระโดดเป็นจิงโจ้อยู่นะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเล่าของคนคนนี้ผมได้ยินมา20กว่าปีละ หลายๆเรื่องเรื่องนี้ผมไม่เชื่อที่สุดนะครับส่วนเรื่องอื่นก็ เอาไว้ค่อยว่ากันแล้วกันแต่คราวนี้ผมอยากจะบอกให้ทุกคนฟังว่า หลังจากที่ช้างตกมันแล้วก็แกะออกนะครับ ช้างก็เดินได้ปกตินะครับไม่มีนะครับที่จะบอกว่ากระโดดเป็นจิงโจ้นะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเล่าออกมาได้นะครับ เวลาเราเห็นเนี่ยว่าช้างใส่ปลอกเนี่ยทุกคนก็จะตื่นตระหนกเล็กน้อยหรือว่ามีความกังวลว่าช้างจะไม่สบายตัวโอเคแน่นอนไม่สบายตัวใช่แต่ว่าเราต้องแลกความไม่สบายตัวกับความปลอดภัยของตัวช้างเองแล้วก็แลกกับความปลอดภัยของ บุคคลที่เกี่ยวข้องที่ดูแลนะครับก็ภาวะตกมันก็คือการที่ช้าง ร่างกายของช้างเนี่ยถึงจุดที่สมบูรณ์ที่สุดในรอบปีนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีผมยังยืนยันว่าการตกมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเรื่องที่ดีนั้นหมายความว่าช้างเชือกดังกล่าวเนี่ย มีสุขภาพความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายเนี่ยที่ดีไม่ใช่ว่าเพิ่งมาดีวันสองวันแล้วตกมันนะอันนั้นหมายความว่าต้องดีมาตลอดหลายๆเดือนล่วงหน้ามาแล้วนะครับถึงจะถึงจุดที่ตกมันได้แล้วช้างที่ตกมันเนี่ยเป็นไปได้ทั้งช้างเพศผู้และช้างเพศเมียนะครับส่วน ช้างเพศเมียเนี่ยก็จะไม่มีปฏิกิริยาในการแสดงความก้าวร้าวได้มากเท่าช้างเพศผู้นะครับซึ่งช้างเพศผู้เนี่ยโดยธรรมชาติโดยสัญชาตญาณโดยสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาอยู่แล้วก็คือการตกมันเนี่ยอยู่ในภาวะที่ช้างมีความพร้อมนะครับที่จะขับไล่คู่ต่อสู้หรือขับไล่ช้างตัวอื่นที่เป็นคู่ต่อสู้ในการผสมหรือว่าขยายพันธุ์นะครับซึ่งก็เป็นนกลไกในการคัดสรร พันธุ์ตามธรรมชาติเป็นเรื่องดีผมก็ยังยืนยันว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าสำหรับคนเลี้ยงหรือคนที่ พึงจะได้ประโยชน์จากการใช้งานของช้างเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อีตรงที่ว่าช้างตกมันเนี่ย มันดุมากแล้วก็ไม่สามารถทำกิจกรรมตามปกติได้เช่นไม่สามารถใช้ในการท่องเที่ยวตามปกติได้ไม่สามารถใช้ ทำกิจกรรมอื่นๆใช้เป็นสัตว์พาหนะอะไรต่างๆไม่ได้แต่ว่าในกรณีของช้างศึกสงครามภาวะตกมันถือว่าเป็นเรื่องแสดงความพร้อมในการเข้ารบในการเข้าต่อสู้นะครับในสมัยโบราณเนี่ย ยุคที่พระมหากษัตริย์นะครับของไม่ว่าของประเทศไทยของสยามหรือว่าของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่จะรบกันเนี่ยก็จะมีการไปตั้งค่ายนะครับอยู่ข้างๆหรือว่าเกือบจะล้อมเมืองที่จะต่อสู้ด้วยแต่ว่า วันที่จะเกิดการทำยุทธหัตถีหรือว่าวันที่จะรบกันจริงๆเนี่ยที่เกิดสงครามจริงๆเนี่ย ไม่ได้กำหนดโดยพระมหากษัตริย์ไม่ได้กำหนดโดยใครสักคนหนึ่งแต่ว่าถูกกำหนดโดยความพร้อมของตัวช้างซึ่งหลายๆสงครามในอดีตในประวัติศาสตร์ของเอเชียนะครับวันที่เกิดการต่อสู้หรือว่าวันที่รบกันจริงๆก็คือวันที่ช้างเข้าสู่ภาวะตกมันนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าช้างเชือกที่จะเข้ารบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวที่ เท่ากันหรือว่าตัวที่เล็กกว่าอาจจะไม่ดุดันนะครับแล้วก็ไม่กลัวช้างตัวที่ใหญ่กว่าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ช้างก็แสดงความพร้อมในการที่จะต่อสู้เพราะฉะนั้นสำหรับช้างบ้านแล้วเนี่ย หลายๆเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถปล่อยให้เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องให้ช้างต่อสู้กันหรือว่าให้ช้างไปอาละวาดที่ไหนหรือว่าให้ช้างไปวิ่งใส่ใครแล้วก็ทำให้ตัวเองบาดเจ็บหรือคนอื่นบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมการเคลื่อนไหวของช้างแล้วก็พยายามดูแลประคับประคองให้ช้างเนี่ยพ้น ระยะนะครับพ้นระยะซึ่งระยะของการตกมันเนี่ยเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะสั้นแค่2สัปดาห์ หรืออาจจะยาวถึง2เดือนหรืออาจจะยาวถึง3 4 5เดือนหลายคนที่เลี้ยงช้างในประเทศไทยเจอมาแล้วครับ6เดือนตกมันไม่เสร็จ และที่น่ากลัวกว่าตกมันไม่เสร็จก็คือตกมันเหมือนจะเสร็จ ก็คือพ้นครบทุกขั้นตอนครบทุกกระบวนการของการตกมันแล้วก็ ทำให้ควานคิดว่าโอเคเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปแกะโซ่นะครับแล้วก็พาออกมากะจะทำกิจกรรมตามปกติที่ไหนได้ออกมาไม่ถึง3วันเจอตัวผู้ตัวอื่นเจอตัวเมีย นะครับมีการกระตุ้น มีสิ่งเร้าตกมันกลับขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยแหละหลายๆครั้งหลายๆคนก็บอกว่าตกมันนะขอให้หายไวๆขอให้หายไวเหมือนที่ผมพูดเล่นว่าหายไวอ่ะไม่เป็นไร ไม่ต้องก็ได้แต่ขอให้หายแล้วหายเลยขอให้มีการตกมันครบถ้วนทุกกระบวนการของการตกมันนะครับก็รายละเอียดเดี๋ยวผมจะพยายามหาเอกสารหรือว่าหาคลิปที่เป็น บทความบทเขียนของอาจารย์หมอนะครับให้อ่านซึ่งผมเองก็อยู่ในฐานะของคนเลี้ยงก็เล่าตามภาษาของคนเลี้ยงไปก่อนนะครับส่วนเรื่อง การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายหรือว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการตกมันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาศึกษาไปอีก ระยะหนึ่งพร้อมๆกันนะครับ ครับแล้วก็บุคลิกลักษณะของช้างที่ตกมันเนี่ยอาจจะ สัมพันธ์คล้ายคลึงหรือไม่เหมือนกันเลยกับชีวิตปกติตอนไม่ตกมันนะครับหลายๆเชือกที่เราเคยเจอก็คือตอนในชีวิตปกติคือแบบ บูมากไม่กลัวใคร พร้อมรบ นะครับแต่พอมาตกมันจริงๆกลับกลายเป็นว่ามึนง่วงอยากอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากยุ่งกับใครนะครับในขณะเดียวกันบางเชือกเนี่ยอย่างกรณีฐานทัพเลยในชีวิตปกติเนี่ยพูดง่ายบอกว่าไปยังไงทำอะไร อยู่กับควานติดควานให้ทำอะไรทำหมดนะครับเป็นหนุ่มเรียบร้อยสุภาพบุรุษนะครับแต่พอตกมัน บูมากแล้วก็ ไม่ยอมใครนะครับฐานทัพเนี่ย ที่น่าเห็นใจก็คือประสาทสัมผัสที่เขามีอยู่การสูญเสียการมองเห็นเนี่ยทำให้มีผลนะครับกับพฤติกรรมการแสดงออกนะครับคือเขาระแวงมาก ขนาดยืนอยู่นะครับแล้วก็มี หิน ร่วงลงมาจากหน้าผากลิ้งลงมาเนี่ยกระโดดใส่โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ช้างอยู่ใกล้ตัวที่ใกล้สุดก็คือน้ำเพชรนะครับหักหญ้ากินเสียงดังกรอบแกรบนะครับก็กระโดดใส่ นะครับ ไก่บินก็โวยวายคือน่าเห็นใจตรงที่ว่าถ้าตาเขาปกติเนี่ยเขาก็ระแวดระวังพร้อมที่จะรบอยู่แต่ว่า ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นนะยังไม่เข้ามาใกล้เขาก็ไม่จำเป็นต้องแสดงออกนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงว่าโมโหหรืออะไรแต่กรณีของฐานทัพเนี่ยน่าเห็นใจตรงที่ว่าด้วยความที่มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ประสาทหูที่ได้ยินเนี่ยทำให้เขาตอบสนองกับทุกสิ่งนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเรา เห็นใจเขานะครับแล้วเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราผ่านการดูแลช้างตกมันมาเยอะแต่ก็ไม่ได้น่าหนักใจเท่าฐานทัพเพราะว่าฐานทัพเนี่ย มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดเสียงเนี่ยทำให้เขา หงุดหงิดนะครับก็ ต้องดูแลครับต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องราวของฐานทัพตกมันไม่จบเพียงแค่นี้มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะเล่าต่อไปแล้วก็ ดุดันแล้วก็ดุเดือดนะครับแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้ คือเราไม่ได้ถ่ายทอดสดแต่ว่าเราได้ทำเสร็จไปแล้วแล้วก็ตั้งใจจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเดี๋ยวติดตามอีกท่อนหนึ่งนะครับผม